3 ข้อควรรู้ก่อนกินยาลดความดัน คนมักถามว่าความดันสูงไม่กินยาได้ไหม ต้องตอบเลยว่าไม่ได้นะครับ การที่แบบความดันสูงแล้วไม่ยอมกินยาเนี่ยมีข้อเสียเยอะกว่าข้อดี หลายคนจะกลัวเรื่องยาเคมีกลัวอะไรต่างๆเนาะบอกเลยว่าไม่คุ้มทานยาไปเถอะยาความดันโลหิตสูงเนี่ยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ทานยาลดความดันหรือควบคุมความดันเนาะความดันที่สูงเนี่ยจะเป็นตัวทำร้ายหลอดเลือดเราให้หลอดเลือดเราเสื่อมสภาพแล้วยิ่งหลอดเลือดเราเสื่อมสภาพเนาะไขมันยิ่งชอบเกาะจะมีไขมันเกาะมากกว่าทำให้หลอดเลือดตีบตันมากกว่าเพราะฉะนั้นความดันสูงทานยาเถอะครับหมอเคยบอกไว้แล้วว่ายาลดความดันไม่ได้เป็นตัวรักษาความดันโลหิตสูงยาเนี่ยเป็นตัวควบคุมความดันของเราเท่านั้นสิ่งที่จะช่วยรักษาความดันโลหิตสูงได้คือการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของเราเองต้องทำด้วยตัวเองเนาะพอเราปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ของเราแล้วเนี่ยความดันมันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆและเราจะสามารถค่อยๆลดยาความดันลงได้นะครับหมอเคยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เพื่อรักษาความดันโลหิตสูงแล้วเนาะลองไปหาดูอีกทีหนึ่งทีนี้รู้แล้วว่าจะต้องกินยาความดันในช่วงเริ่มต้นเนาะเพื่อควบคุมความดันให้ดีระหว่างที่เราปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ก่อนจะกินยาความดันเนี่ย3อย่างที่เราจะต้องรู้เนาะข้อที่1เลยเวลาที่เราทานยาความดันโลหิตสูงเนาะสิ่งที่เราจะต้องทำเสมอคือต้องวัดความดันด้วยตัวเองที่บ้านความดันที่วัดได้ที่บ้านเป็นความดันที่น่าเชื่อถือที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องวัดดูว่าเวลาเราทานยาความดันแล้วเนี่ยเราคุมความดันที่บ้านของเราได้ดีหรือเปล่าเครื่องวัดความดันที่หมอแนะนำให้ใช้เนาะถ้าใครยังไม่มีเครื่องความดันเวลาจะซื้อให้ซื้อแบบที่เป็นปลอกแข็งหมอว่าวัดได้ดีกว่าที่เป็นปลอกอ่อนๆเวลาวัดความดันที่บ้านหมอแนะนำว่าให้ลองวัดทั้งวันดูเลยเช้าสายบ่ายเย็นก่อนนอนดูซิว่ากินยาความดันแล้วเนี่ยความดันเราคุมได้ดีตลอดทั้งวันไหมตื่นเช้ามาดื่มน้ำก่อนไปเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยแล้วมาเช็คดูเลยว่าความดันเป็นยังไงบ้างแล้วก็วัดทุกๆ4ชั่วโมงเลยไปจนเข้านอนเช้าสายบ่ายเย็นก่อนนอนดูซิว่าเราคุมความดันได้ดีทั้งวันหรือเปล่าแล้วก็จดไว้ไม่ได้จำเป็นต้องวัดทุกวันนะเราอาจจะลองวัดดูสัปดาห์ละหนก็ได้นะครับวันนึงแล้วก็จดไว้จนไปพบคุณหมอเนาะสมมติว่า3เดือนเราไปพบทีนึงก็เอาเครื่องวัดความดันของเรากับ record ที่เราจดเนี่ยไปด้วยเวลาไปโรงพยาบาลเอาเครื่องของเราเนี่ยไปเช็คกับที่โรงพยาบาลดูวัดเลยแขนซ้ายแขนขวาวัดดูว่าใกล้เคียงกันหรือเปล่าถ้าเกิดต่างกันไม่เกิน10มิลลิเมตรประหลอดถือว่าโอเคความดันที่เราวัดเองที่บ้านเนี่ยเชื่อถือได้แล้วก็เอาที่เราจดให้คุณหมอเขาดูนะครับว่าความดันที่บ้านเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนาะแต่ละเวลาเป็นยังไงบ้างหลายคนเนาะเวลาเป็นความดันกินยาความดันเอาหมอจ่ายมากินก็กินไปกินไปทีนึง3เดือนไปพบหมอค่อยวัดความดันอีกทีนึงเนี่ยแบบเนี้ยจะคุมความดันได้ไม่ดีเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยวัดความดันที่บ้านเองด้วยต่อมาข้อที่2หมอไม่แนะนำเนาะให้กินยาขนาดสูงสูงคืองี้เวลาเราดู ตัวยาต่างๆเนาะยาอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเราลองเอา leaflet ยาออกมาดูเนาะฉลากยาเนี่ยแล้วกางออกมาดูเนี่ยจะเขียนเป็นตัวเล็กๆเยอะแยะเลยลองไปดูตรงผลข้างเคียงเนี่ยผลข้างเคียงจะเยอะมากเลยนะอ่านแล้วจะไม่อยากกินยาเลยแต่บอกไปแล้วเนาะยาความดันต้องกินผลข้างเคียงเนี่ยเหล่านี้เนาะจะสัมพันธ์กับขนาดของยาที่คุณกินสมมุติว่ายามีขนาด50มิลลิกรัม100มิลลิกรัม200มิลลิกรัมเนี่ยยิ่งเรากินปริมาณสูงๆสมมติว่าเรากิน100หรือ200มิลลิกรัมเนี่ยผลข้างเคียงยิ่งเยอะถ้ากินขนาดต่ำๆผลข้างเคียงจะไม่ค่อยมีเพราะฉะนั้นการกินยาความดันที่ดีเนี่ยคือการกินยาความดันต่อชนิดนะขนาดต่ำๆแต่กินหลายๆชนิดร่วมกันดีกว่าการกินยาชนิดเดียวแล้วกินขนาดสูงๆยาความดันเนี่ยมีหลายกลุ่มหลายชนิดเวลาทานเนี่ยการทานที่ฉลาดแล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆเลยคือการทานแต่ละกลุ่มเนี่ยทานขนาดปริมาณน้อยๆให้เลือกขนาดต่ำที่สุดสมมุติว่ายากลุ่มนี้มีกี่มิลลิกรัมบ้างให้เลือกมิลลิกรัมต่ำที่สุดเสมอถ้ามิลลิกรัมต่ำที่สุดยังคุมความดันได้ไม่ดีให้เลือกกลุ่มอื่นไปเพิ่มเติมสมมติว่าเลือกกลุ่มที่2ก็เลือกขนาดต่ำที่สุดของกลุ่มที่2เพราะว่ายาความดันเนี่ยมักมีฤทธิ์เสริมกันเองสมมุติว่าเราทานยาความดันกลุ่มที่1ขนาด100มิลลิกรัมแล้วยังคุมความดันได้ไม่ดีการจะเพิ่มไปเป็น200มิลลิกรัมเนี่ยเพิ่มยาไปเป็นเท่าตัวเนี่ยประสิทธิภาพการลดความดันจะไม่ได้เพิ่มขึ้น1เท่าตัวนะเพิ่มขึ้นได้ไม่ถึง1เท่าตัวแต่ผลข้างเคียงเพิ่มขึ้นได้1เท่าตัวเพราะฉะนั้นประโยชน์จะมากกว่าถ้าคุณไม่ต้องเพิ่มปริมาณในกลุ่มนั้นๆให้ไปเลือกยาลดความดันในกลุ่มที่2มาทานร่วมกันยาหลายๆกลุ่มจะเสริมฤทธิ์การทำงานกันเองบางที1บวก1กลายเป็น4เลยจะคุมความดันได้ดีขึ้นโดยการใช้ยาความดันในขนาดน้อยๆแล้วก็หลายกลุ่มร่วมกันสรุปเนาะอย่าใช้ยาตัวเดียวขนาดสูงๆให้ใช้ยาแต่ละอย่างเนี่ยขนาดน้อยๆถ้ายังคุมได้ไม่ดีให้ใช้ยากลุ่มอื่นมาเพิ่มเติมเพื่อให้คุมได้ดีขึ้นอันนี้ก็ต้องลองปรึกษาคุณหมอดูด้วยเนาะว่าอยากทานยาหลายกลุ่มโดยแต่ละกลุ่มขนาดน้อยๆคุณหมอเข้าใจให้ได้อยู่แล้วแหละแบบนี้จะเป็นการลดผลข้างเคียงของยาลดความดันด้วยผลข้างเคียงที่เขียนเยอะๆถ้าเรากินยาขนาดน้อยๆผลข้างเคียงจะไม่มีต่อมาข้อที่3อย่ากินยาลดความดันเนี่ยจะเม็ดเดียวขนาดสูงหรือว่าจะหลายตัวก็ตามเนาะกระจุกตัวกันในมื้อเดียวหลายคนเนี่ยทานยาความดันมักจะทานมื้อเช้าคุณหมอก็มักสั่งให้ทานมื้อเช้าแหละส่วนหนึ่งเพื่อให้คนไข้ไม่ลืมบางทีมี 2-3 ตัวกินทีเดียวหมดเลยนะครับไม่แนะนำสิ่งที่หมอให้ทำในข้อแรกเนี่ยคือเราต้องวัดความดันให้คุณหมอคุณหมอเห็นความดันทั้งวันคุณหมอจะสามารถกระจายตัวยาให้ไปคุมความดันได้ดีทั้งวันด้วยอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของการวัดความดันในข้อ1ด้วยเนาะการกินยาลดความดันเนี่ยโดยมากแล้วเนี่ยยาลดความดัน1ตัวเนาะคุมความดันเนี่ยมักคุมได้ดีอยู่ประมาณสัก 6-8 ชั่วโมงเท่านั้นเองเขาจะคุมไม่ได้ดีตลอด24ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยการกระจายยาโดยกินคนละมื้อจะช่วยคุมความดันให้ได้ดีทั้งวันแต่ สิ่งที่ดีกว่าคือเราต้องวัดความดันเราเองก่อนเช้าสายบ่ายเย็นก่อนนอนพอเราเห็นแล้วว่าเอ๊ะความดันช่วงไหนเราสูงเราจะได้ไปจัดสรรการทานยาเนี่ยในช่วงก่อนที่ความดันเราจะสูงได้ถ้าเรากินยาถูกเวลากินตอนไหนถูกเวลากินก่อนที่เขาจะขึ้นสมมตินะความดันช่วงก่อนนอนเราสูงมื้อที่ควรจะกินมากที่สุดคือมื้อเย็นสมมติว่าเวลาเรากินเช้าเนี่ยเขาคุมได้ไม่ถึงตอนก่อนที่เราจะนอนนะถ้าเรารู้ว่าความดันเราสูงเวลาไหนจัดสรรเวลาการกินยาให้มันดีให้มันถูกต้องเนี่ยเราจะใช้ยาความดันปริมาณน้อยลงแล้วก็คุมความดันตลอดทั้งวันได้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้กระจายการกินยานะครับอันที่เจอบ่อยคือความดันสูงตอนเช้าเลยตื่นนอนมาวัดแล้วสูงเลยเนี่ยเวลาที่ควรกินยามากที่สุดคือตอนก่อนนอนการที่เราตื่นมาแล้วเราวัดเนี่ยว่าความดันเราสูงตอนเช้าเนี่ยจริงๆแล้วความดันเรามันไม่ได้สูงตอนเช้าที่เราตื่นมานะสูงตั้งแต่ตอนเรานอนและคนบางคนที่ไปนอนโรงพยาบาลแล้วมีตัววัดความดันมอนิเตอร์อยู่ตลอดเนี่ยจะพบเลยว่าช่วงใกล้เช้าจะเป็นช่วงที่ความดันจะสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยความดันสูงตั้งแต่ตอนที่เรานอนแล้วนะถ้าเราจะคุมความดันตอนที่เรานอนให้ดีเนาะเราต้องทานยาความดันตั้งแต่ก่อนนอนเพราะฉะนั้นเนี่ยจัดสรรเวลาในการทานยาความดันให้ดีใครจะช่วยจัดสรรล่ะเราแล้วก็คุณหมอร่วมมือกันเนาะถ้าเราช่วยวัดความดันให้คุณหมอว่าความดันสูงช่วงไหนการกระจายยาความดันให้กินเพื่อให้คุมความดันได้ดีทั้งวันเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้นและนี่ก็คือ3ข้อควรรู้เนาะก่อนที่จะทานยาความดันนะครับ